เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวเราจะล่อไว้ก่อน ตัวไม่อยู่เดี๋ยวล่อไปก่อนนะ มาดูกันครับมาดูกัน หญ้ามันเยอะครับผม หญ้ามันเยอะเอายาก หญ้าเยอะกลัวเกล็ดจะเสียไง แรงไปรุนแรงไม่ได้ ได้ครับ อือหือ แต่หาง หางหายครับ หางหาย โดยสัญชาตญาณสัตว์เขาจะสู้กันครับ เขาจะสู้กันเพื่อแย่งทำรังวางไข่อะไรเงี้ยแย่งตัวเมียอะไรเงี้ย หางหายไหม หางหายไปเลย อ่ะยังได้ครับ เราไปเลี้ยง น้ำก่อน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ ได้มาหลายตัว เป็นพื้นที่กว้างไงกว้างมากลก ปิงเยอะด้วยสำคัญนะปิงเยอะ ไม้ปิงเยอะมาก เก็บก่อนตัวล่อเรา ฟัด ไปต่อครับ